แกไม่รอดแน่ครั้งนี้โตโต้ แกอย่าหวังว่าจะหนีไปได้
แกอย่าหวังว่าจะดมฝุ่นโตโต้ทันน้องซาตินซาตินมันก็แค่ชื่อที่นอนหรอกวะ
หลังจากที่ผมไปแข่งกับหัวเขียว แข่งกับ H2 ที่สนามบินนะครับ และตอนนี้เรามาเจอกับโตโต้ตัวเป็นๆแล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นบอสใหญ่สำหรับไฟต์นี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าแกไม่รอดแน่โตโต้ ผมไม่กลัวอยู่แล้วนะครับสำหรับน้องซาตินนะครับ จบในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแข่งแบบนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมจะได้มีแรงทำอ่ะ งานเนี้ย พี่อยากเกิดว่ะ เพราะว่าพี่จะต้องแจ้งเกิด
แต่น้องโตโต้ก็คุมกำเนิดพี่แล้ววะโทษทีพี่
อันนี้คือริ้วล้อของน้องโตโต้นะครับ เขามาเป็น FC ของ OICP มาให้กำลังใจเขา ก่อนที่จะแข่งขันกันนะฮะ แกไม่รอดแน่ใช่ไหม
ซาตินก็แค่ชื่อที่นอนเว้ยเอาไป
อันนี้จะเป็นแฟนคลับของน้องโตโต้นะครับ มาหาแต่เช้านะฮะ ก่อนที่จะไปสถานที่แข่งขันกันนะครับ เขาบอกว่าซาตินเป็นแค่ชื่อที่นอนนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าเจ็บใจมากๆ แต่ผมก็มีแฟนคลับของผมนะครับ ก็คือน้องคนนี้นะครับ เขาโทรมาสายตรง โทรมาหาโตโต้นะครับ เพื่อจะมาพูดแบบนี้ นี่ก็อยู่ที่สถานที่ที่เราจะทำการละเลงกันแล้วนะครับ อันนี้อยู่กับน้องซาติน อันนี้ก็น้องโตโต้ เขาอยู่กับช่างอีกคนนึงที่เขากำลัง service รถอย่างเร่งด่วน เพื่อที่จะโชว์ศักยภาพของน้องโตโต้ของเขา ก็คือเขา service ทุกอย่างมีความทุ่มเทมากๆ ผมรู้สึกว่าเขามีความทุ่มเทแล้วก็รู้สึกถึงความไม่พร้อมของเขา เพราะว่าเขา service แบบนี้มันทำให้รู้สึกเหมือนเขาแบบ มันบ่งบอกถึงความไม่มืออาชีพนะฮะ แล้ว แต่ว่าน้องซาตินเนี่ยเขามีความพร้อมมากกว่าการที่เขา โอเคแข่งได้ไหมทำไมต้องใส่หมวกกันน็อกหน่อย
คือช่างผมเอามาจาก อิตาลีไงเมืองพัตตาบอง
ผมมาจากอิตาลีครับผมท่านผู้ชม
ใช่มันเป็นเด็กฟอร์มช่างเมืองอิตาลี
เดี๋ยวก่อนนะอิตาลีทำไมรอเรือ
เป็นเด็กฟอร์มช่างเมืองอิตาลี
มันแรงมาก
อ๋อผมเป็นลูกครึ่งครับ
ลูกครึ่ง
สาเหตุที่ผมมาทำรถอยู่นี่เพราะว่าสภาพภูมิอากาศที่นี่มันไม่เหมือนกับที่บ้านผม
อ๋อ
ใช่
แม่ผมเป็นคนปารีสแต่ว่าผมเป็นคนสุรินทร์ใช่
ปารีส ไม่
ขยันพูดเยอะซะด้วย
เอาสาระเลยนะ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาสาระเลยหลังจากที่ผมไปแดก 3.0 แล้วก็ 2.0 ของ ICP ไปได้ตอนนี้ได้เจอกับร่างแรก
แน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอว่า 3.0 แน่ใจเหรอ
แน่ใจ 3.0 ผมแดกไปแล้วผมเอาไปใช้ไง
แน่ใจเหรอ แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
เอาไปใช้ไปไหน
ไม่ใช่เอาไปยืมสาวเหรอ
เฮ้ยอย่าพูดดิ ขอร้องเถอะเดี๋ยวกูตัดช็อตนี้ทิ้งก็นั่นแหละเดี๋ยว โอเคก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะทำการแข่งขันกันแบบจริงๆจังๆนะฮะ
น้องโตโต้ 3.0ไปหาสาว
ไม่มีการออมมือให้เด็ดขาด
เอาไม่พูดแล้วครับไม่พูดแล้วครับไม่พูดแล้วครับ
ไม่พูดว่าอะไรพี่
ไม่พูดว่าเอาน้องโตโต้3.0ไปหาสาวเมื่อวาน
และถ้าใครส
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
นใจเสื้อ 2D Motorbike นะครับตอนนี้นะฮะ550 บาทนะครับแขนยาว590นะครับมีทั้งสีดำและสีขาวและตอนนี้คอลเลคชันใหม่กำลังจะออกมาแล้วนะครับเสื้อแกไม่รอดแน่นะขึ้นตรงนี้นะรับรองหล่อแน่นอนแต่ก่อนที่จะแข่งขันกันนะฮะถ้าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับน้องซาตินกับน้องโตโต้ตรงนี้ก็ติดต่อผมมาได้ เพราะว่าผมจะทำการที่นั่นแหละ รับรีวิวนั่นนี่อยากจะเป็นสปอนให้กับน้องซาตินกับน้องโตโต้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่ต้องแข่งนะเดี๋ยวพร้อมที่จะออกสตาร์ทแล้วนะฮะตอนนี้ service เรียบร้อยแล้ว
โตทั้งใจโตทั้งใจครับโตทั้งใจ
ไปออย
เอาไม่พูดเลย
เรามาใส่หมวกกันน็อกกันเถอะ
ได้
พร้อมที่จะใส่กันแล้ว
ไม่อยากใส่หมวกกันน็อกอยากใส่เดี่ยวอะ
เฮ้ย เดี๋ยวหลักๆเลยนะฮะเราก็จะแข่งกันในระยะทาง 200-400 เมตรเดี๋ยวเราดูระยะทางของสเตอร์กับรถทั้งคู่อันนี้สเตอร์เลยครับ
สเตอร์มอเตอร์ไซค์ครับ
โอเคก็นั่นแหละเตรียมพร้อมแล้วนะฮะจะรอดไหมเอาดีๆรอดไหมกลัวไหม
รอดอยู่หำรอด
เนาะกลัวไหม
ไม่
ไม่กลัวอยู่แล้ว
เหลือ
เอาง่ายๆหน่อย งานเนี้ย พี่อยากเกิดว่ะ เพราะพี่จะต้องแจ้งเกิด
แต่น้องโตโต้ก็คุมกำเนิดพี่แล้ววะโทษทีพี่
เพราะว่าคิดว่าเองมีหลวงปู่ดอมแล้วคิดว่าจะทำอะไรก็ได้หรอวะ
คิดว่าพี่ มีโครงเขียวๆนี่จะทำอะไรก็ได้หรอวะ
ขออนุญาตนะครับหลวงปู่ดอ
ไม่อนุญาต อ๋ออนุญาตกันครับ
มนี้เขาได้ทำการที่จะปลุกเสกขึ้นมาใหม่เพื่อจะมาเจอ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างเขาก็มีความพร้อม
ไม่พร้อมเลย
พร้อมเถอะ
อ๋อได้พี่พร้อมผมก็จะพร้อมให้
แกไม่รอดแน่ครั้งนี้โตโต้แกอย่าหวังว่าจะหนีไปได้
แกอย่าหวังว่าจะดมฝุ่นโตโต้ทันน้องซาตินซาตินมันก็แค่ชื่อที่นอนหรอวะ
โตโต้ก็แค่ชื่อ
ซาตินก็แค่ชื่อที่นอนละ
โอเค
สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนซาติน
ไม่ต้องไปสปอนเซอร์มันเขาเราไม่ได้
เผื่อเขาสนใจ
อ๋อโอเค เดี๋ยวนั่นแหละครับพร้อมแข่งได้ไหมโตโต้เนาะ
ได้
สเปคในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะก็ใกล้ๆกัน110 ซีซีเหมือนกันนะครับก่อนจะแข่งขันนะฮะแล้วในเรื่องของน้ำหนักก็มีการไล่เบามาแล้วทั้งคู่ ใส่ล้อเล็กๆหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วก็การที่เขาใส่คลัตช์แห้งแบบนี้มันทำให้เขาเนี่ย เรียกว่าอะไร
อ๋อไม่มีอะไรครับพี่ไม่มีอะไร
กูว่าแข่งกันเถอะปะมาใส่สตาร์ทฟังเสียงหน่อยมา
เฮ้ย
คนละข้างฝั่งนู้นฝั่ง
คาสตาร์ผมให้อ๋อ
เฮ้ย
A few moments later.
อยู่เนี่ยละ
ไปแข่งรถกันดีกว่า
ได้
แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ โตโต้โตโต้ ไอ้ซาตินดิเหี้ย เฮ้ย ซาตินซาตินเข้า
โตโต้
อะไร
ว่าโตโต้ชนะดีกว่า
ซาตินเข้าไม่ใช่เหรอ
โตโต้ เห็นโตโต้ ตะกี้ผมเห็นโตโต้ใช่ไหมครับ
ซาตินไม่ใช่เหรอ
โตโต้โตโต้โตโต้ครับเมื่อกี้ผมเห็นโตโต้อยู่
ไม่เดี๋ยวรอถามคนขับรอถามคนขับ
ไอ้นี่มันมั่ว
รอถามคนขับ
โตโต้ชนะครับผม
อะไรอ่ะ คือ ใครชนะ
ครับผม
อะไรใครชนะคืออะไร อะไรอ่ะ คันนี้ เอ้า
ผมเข้าใจปะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวก่อนลายเส้นเขาว่าไงอ่ะ
โตโต้ครับ
โตโต้ โตโต้ โตโต้
ซาตินไม่ใช่เหรอ
โตโต้
ไม่พี่ขับพี่ก็เห็นอยู่ปลายล้ออะ
โตโต้
ไม่ใช่ละไม่ปลายล้อพี่เข้าก่อน
โตโต้
โตโต้ไหล
โตโต้
ไม่ใช่แล้วก็
โตเข้า
อันนี้เข้าก่อนเนี่ย
ปลายเส้นตรงนู้นไม่ใช่
เมื่อกี้เนี่ยน้องโตโต้เนี่ยพี่อยู่นี้ใช่ไหมน้องโตโต้อยู่นี้ใช่ไหมพี่เคี่ยวพี่แซงไปใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ใช่น้อง
ไม่ปลายเส้นอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ก็จริง
ก็ถ่าย
รู้สึกผิด
ถ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนเมื่อกี้เนี่ยไม่คือพี่เห็นว่ารถพี่อยู่นี้ใช่ไหมไปอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ ในกล้องมันชัดไม่ใช่เหรอ
ชัดในกล้องเห็นชัดเลย
เออแล้วนี่ถ่ายไว้ไหม ไหนขอไหนปิดคลิปใครถ่ายคลิปไว้ขอดูหน่อยว่า เฮ้ยโตโต้เข้าไม่ใช่หรอกซาตินเข้า หรือเปล่าหรือว่ามุมกล้องวะ ว่าที่มุมกล้องวะ
โอ้ยช้าว่ะ
ซาตินเข้าก่อน
เฮ้ย คลิปโตโต้ไอ้นี่ไหม
แล้วทำไมมุมกล้องนี้มันเข้าก่อนเนี่ยมุมกล้องนี้มันเข้าก่อน
ชนะบอกแล้ว
เห็นไหมครับเห็นไหม
เชี่ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โตโต้ชนะ
เร่งแสงสุดยัง
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันก็ไปกล้องเราที่เราใช้ถ่ายอยู่ตอนเนี้ยเราเข้าใช่ไหม
กล้องคุณไม่มีคุณภาพไง
กล้องปลอม
โอ้กล้องผมแพงกว่ากล้องคุณอีก
คุณไม่มีคุณภาพไงกล้องคุณจะมาแพงกว่า iPhone 15 ได้ยังไง
เฮ้ย
กล้องปลอมอี
นี่ iPhone 15 นะ
ไม่แต่เมื่อกี้คนเองว่าไงทองดี เราเข้าใช่ไหม แล้วนี่
หลักฐานก็ชัดเจนอยู่เนี่ยหลักฐานก็ชัดเจนอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวส่งเดี๋ยวแคปจอตอนนี้มาเดี๋ยวขึ้นรูปให้ท่านผู้ชมไปดู ให้เขาตัดสินกัน สรุปใครเข้าวะ
ต้องโตโต้
โตโต้เข้าก่อน
ซาติน
โตโต้เจ้ายังไงเจ้ายังไง
ซาตินเข้าก่อน
เจ้ายังไงเจ้ายังไง
ไม่คิดยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะคอมเมนต์ช่วยนั่นแหละช่วยบอกผมหน่อย
ไม่ต้องคิดครับตอบเลยครับ
ตอบเลยว่าโตโต้
ไม่
ซาตินแค่ชื่อที่นอนว่ะ
ซาตินเข้าก่อน
คิดว่ายังไงคอมเมนต์ไว้นะครับ
ไม่คลิปมันนี่มันเป็นมุมกล้อง ซาตินก็ต้องชนะซาตินชนะอยู่แล้วเนี่ยลิ้นพันกันแล้วเนี่ย นะซาตินชนะ
เดี๋ยวให้คนดูเขาตอบเองแล้วกันพี่ให้คนดูเขาตอบเองแล้วกัน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เจอแบบนี้แอบจุกนะครับแล้วก็เจ็บใจนะครับฝั่งโตโต้เขาบอกว่าโตโต้เข้าส่วนฝั่งเรานะครับก็เห็นกันอยู่ในกล้องใช่ไหมฮะ ว่าซาตินเข้า ก็คือผมรู้สึกแบบมันทำไมไม่ชัดเจนงี้วะ ก็คือมันเห็นกันอยู่แล้วนะครับหรือว่าในมุมกล้องตรงนั้นจาก iPhone ที่เขาถ่ายอยู่ iPhone 15 เป็นน้องโตโต้เข้า ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยครับให้ผมกระจ่างแจ้งแล้วก็ให้ไอโตโต้กระจ่างแจ้งนะครับว่าใครเข้ากันแน่ ผมรู้สึกว่ามันยังรู้สึกไม่แฟร์นะฮะกับผมรู้สึกมันไม่เคลียร์มันไม่ชัดอ่ะ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับระหว่างน้องซาตินปะทะกับโตโต้นะครับขอบคุณที่รอกันได้นะฮะ ผมเชื่อว่าผมรู้สึกค้างคาใจผมรู้สึกไม่พอใจมากๆผมมองว่าผมรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์ ผมบอกเลยถ้าเขาจะเอารถที่แรงกว่านี้มาผมจะเอาวิกเตอร์กับลุงโนวามาอีกครั้งเพื่อจะแก้มือนะครับ ผมบอกเลยผมไม่กลัวอยู่แล้ว
แกไม่รอดแน่